แต่กับเธอคนนี้รู้ไหม ฉันเขียนยังไง ได้
ให้มันเป็นเพลงหมดทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน และมีใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน
แขกรับเชิญพิเศษของเรามาริโอ เมาเลอร์ค่ะ
เพลงนี้มีความหมายกับชีวิตโอมากครับ เพราะภาพยนตร์เรื่องรักแห่งสยาม ทำให้เด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ กลายมาเป็นโอในทุกวันนี้ครับ วันนี้โอรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงครับ ที่ได้เป็นส่วนเล็กๆ ในโชว์การกุศลครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ
การแสดงในองค์ที่ 3 จะเป็นการนำเสนอบทเพลงเอกจากภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ย เพลง